สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่อง Lenacapavir หรือชื่อการค้า Yeztugo นะคะ เป็นยาฉีดป้องกัน HIV ตัวใหม่ล่าสุดเลยที่เพิ่งได้รับการอนุมัติจาก FDA สหรัฐ
ครับผม
น่าสนใจตรงที่ฉีดแค่ทุก 6 เดือนเท่านั้นเองค่ะ ถือเป็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญเลยทีเดียว วันนี้เราจะคุยกันครอบคลุมตั้งแต่เรื่องวิทยาศาสตร์เบื้องหลัง ประสิทธิภาพ ไปจนถึงเรื่องราคา แล้วก็ประเด็นที่ซับซ้อนอย่างการเข้าถึงยาทั่วโลกด้วยค่ะ
ใช่ครับ คือต้องบอกว่ามันมีความขัดแย้งที่น่าสนใจมาก ๆ อยู่ในตัวยานี้นะครับ ด้านหนึ่งคือศักยภาพทางวิทยาศาสตร์ที่แบบโอ้โห น่าทึ่งมากๆ
ค่ะ
แต่อีกด้านก็คือเรื่องราคาที่ค่อนข้างสูงลิ่ว แล้วก็กำแพงเรื่องการเข้าถึงยา ซึ่งอาจจะจำกัดผลกระทบจริง ๆ ของมันได้
ถึงขนาดที่นิตยสาร Science ยกให้เป็นการค้นพบแห่งปีเลยนะคะ
ใช่ครับ ไม่แปลกใจเลยครับกับประสิทธิภาพระดับนี้
โอเคค่ะ งั้นเรามาแกะกล่องเรื่องวิทยาศาสตร์เบื้องหลังกันก่อนดีกว่าค่ะ ยาตัวนี้มันทำงานยังไงคะ
ครับ Lenacapavir เนี่ยนะครับเป็นยาในกลุ่มใหม่ กลุ่มแรกเลยที่เรียกว่ายายับยั้งแคปซิด
แคปซิด
ครับ คือมันไปรบกวนการสร้างเปลือกโปรตีนของไวรัส HIV นะครับในหลาย ๆ ขั้นตอนเลย ซึ่งมันต่างจากยา PrEP แบบเดิม ๆ ที่เราคุ้นเคยกัน ที่ส่วนใหญ่จะไปมุ่งเป้าที่เอนไซม์ตัวใดตัวหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ
เขามีการเปรียบเทียบว่าเหมือนมันไปทำให้เปลือกไวรัสมันแบบว่าแข็งแรงเกินไป แต่เปราะหรือทำให้การประกอบร่างไวรัสตัวใหม่มันผิดพลาดไปเลย
แล้วการที่มันออกฤทธิ์ต่างจากยาเดิมเนี่ย มันมีข้อดีอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
มีครับ ข้อดีสำคัญข้อหนึ่งเลยคือ มันไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการดื้อยาข้ามกลุ่มกับยาต้านไวรัสเดิมๆที่มีอยู่แล้ว
อืม อันนี้น่าสนใจมากค่ะ แล้วเรื่องประสิทธิภาพล่ะคะ ที่บอกว่าน่าทึ่งมากๆ นี่คือขนาดไหนคะ
คือผลการทดลองสำคัญที่ชื่อ Purpose เนี่ยชัดเจนมากครับ การทดลอง Purpose 1 ที่ทำในกลุ่มหญิงสาวชาวแอฟริกันใต้ซาฮาราเนี่ยพบว่าประสิทธิภาพป้องกันได้ 100%
โห 100%เลยเหรอคะ
ครับ 100%ไม่มีใครติดเชื้อเลยแม้แต่คนเดียวในการทดลองนั้น
ไม่น่าเชื่อ
ส่วน Purpose 2 ที่ทำในประชากรที่หลากหลายขึ้น ทั้งกลุ่มชายรักชาย หญิงข้ามเพศ ในหลาย ๆ ประเทศทั่วโลก ก็ให้ผลป้องกันได้เกือบสมบูรณ์ คือ 99.9%
ค่ะ เกือบเต็มร้อยเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ และที่สำคัญคือการเปรียบเทียบประสิทธิภาพเนี่ยไม่ใช่แค่เทียบกับยาหลอกนะครับ แต่เป็นการเทียบกับประสิทธิผลในโลกความเป็นจริงของยา PrEP แบบกินทุกวัน
อ๋อ ที่มีปัญหาเรื่องการลืมกินยาหรือกินไม่สม่ำเสมอใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เราจะเห็นเลยว่าคนที่ติดเชื้อในกลุ่มที่ได้ยาแบบกินในการทดลองเนี่ยมักจะมีระดับยาในเลือดต่ำซึ่งชี้ว่ากินยาไม่สม่ำเสมอจริง ๆ ดังนั้น Lenacapavir เนี่ยไม่ใช่แค่ยาที่ดีกว่า แต่ยังอาจจะเป็นยาที่ ทำให้การป้องกันมันง่ายขึ้นในทางปฏิบัติ ให้ได้ผลเต็มที่จริง
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้มาถึงเรื่องสำคัญเลยค่ะ เรื่องตลาดกับราคา Gilead Sciences นี่เขาก็เป็นผู้เล่นรายใหญ่ในตลาด HIV อยู่แล้ว ยาตัวนี้คงเป็นความหวังของบริษัทเขาเลย
ๆ แน่นอนครับสำคัญมากในเชิงกลยุทธ์
แล้วราคาในสหรัฐที่ตั้งไว้นี่ประมาณ 28,000 ดอลลาร์ต่อปี ถือว่าสูงมากนะคะ สูงกว่า Cabotegravir ที่ฉีดทุก 2 เดือนอีก แล้วก็ยิ่งสูงมากๆ เมื่อเทียบกับยา PrEP แบบกินที่เป็นยาสามัญไปแล้ว
ครับผม ประเด็นคือทำไมถึงตั้งราคาสูงขนาดนั้นล่ะคะ
ครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นถกเถียงใหญ่เลย คือทางกิเลียดเขาก็อ้างว่าเป็นราคาตามคุณค่า value based pricing อะนะครับ บอกว่ายาดีมีประสิทธิภาพสูงก็สมควรราคานี้
อืม
แต่ว่ากลุ่มนักวิจารณ์เขาก็อดไม่ได้ที่จะย้อนไปถึงกรณีเก่าๆ อย่างยาโซวาลดีที่รักษาไวรัสตับอักเสบซี ตอนนั้นวุฒิสภาสหรัฐสอบสวนแล้วก็พบว่ากิเลียดตั้งราคาเพื่อหวังผลกำไรสูงสุดไม่ได้อิงกับต้นทุน R&D จริง ๆ เท่าไหร่
อ๋อ มีประวัติมาก่อน
ครับ แล้วก็เริ่มมีการศึกษาเรื่องความคุ้มค่าของ Lenacapavir ออกมาบ้างแล้ว ซึ่งเบื้องต้นก็ดูเหมือนว่าจะอาจจะยังไม่คุ้มค่าในทางเศรษฐศาสตร์สาธารณสุขณราคาปัจจุบันนี้ครับ
ถึงแม้ว่าการป้องกัน HIV ได้ 1 คนจะช่วยประหยัดค่ารักษาในระยะยาวได้เยอะมากๆก็ตาม ใช่ครับ ตัวเลขประหยัดระยะยาวมันสูงมากก็จริง ประมาณเกือบ 200,000 ถึง 500,000 ดอลลาร์ต่อคน แต่ภาระงบประมาณที่ต้องจ่ายค่ายาทันทีมันก็สูงมากเช่นกัน เป็นความตึงเครียดระหว่างผลระยะสั้นกับระยะยาวนะครับ
เข้าใจค่ะ แล้วเรื่องการเข้าถึงยาในประเทศอื่น ๆ ล่ะคะ ทางกิเลียดมีแผนยังไงบ้างคะ
กิเลสเขาก็ประกาศทำสัญญาอนุญาตใช้สิทธิโดยสมัครใจ หรือ VLS นะครับ ให้กับ 6 บริษัทผลิตยาสามัญเพื่อผลิตขายใน 120 ประเทศที่เป็นกลุ่มรายได้น้อย ถึงปานกลางค่อนข้างต่ำ LMICS
ฟังดูเหมือนจะดีนะคะ
ครับ แต่ว่าจุดที่มีเสียงวิจารณ์เยอะๆ ก็คือ การกีดกันประเทศกลุ่มรายได้ปานกลางค่อนข้างสูง UMICS ส่วนใหญ่ออกไปจากสัญญา VLS นี้ โดยเฉพาะกลุ่มประเทศในละตินอเมริกา อย่างบราซิล เม็กซิโก เปรู
อ้าวทำไมล่ะคะ ทั้งๆที่ประเทศเหล่านี้ก็มีประชากรเข้าร่วมในการทดลองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ นั่นเป็นประเด็นที่นักวิจารณ์ชี้เลยว่า มันดูเหมือนเป็นกลยุทธ์ทางการค้ามากกว่า ที่จะตัดสินใจโดยดูจากความต้องการด้านสาธารณสุขจริง ๆ ก็เลยทำให้เกิดการต่อต้านค่อนข้างรุนแรงจากภาคประชาสังคมในละตินอเมริกาค่ะไม่แสวงหาผลกำไรที่กิเลสบอกว่าจะใช้ในกลุ่มประเทศ VLS เนี่ย ก็ยังไม่มีใครรู้ตัวเลขที่แน่นอนเลยครับ ขณะที่กลุ่มผู้สนับสนุนเขาเรียกร้องให้ราคาต่ำกว่า 100 ดอลลาร์ต่อปี โดยอิงจากต้นทุนการผลิตที่ประเมินกันไว้
100 ดอลลาร์ เทียบกับ 8,000 นี่มันต่างกันเยอะมากเลยนะคะ
ต่างกันมหาศาลครับ แม้จะมีแผนจากองค์กรอย่าง Global Fund หรือ PEPFAR ที่จะช่วยจัดหายาให้คนเป็นล้านๆคน แต่ก็ยังมีความไม่แน่นอนเรื่องเงินทุนสนับสนุนอยู่ดี โดยเฉพาะจากปัจจัยทางการเมืองในสหรัฐเอง
ดูมีอุปสรรคเยอะเหมือนกันนะคะ นอกเหนือจากเรื่องราคาแล้วยังมีความท้าทายอื่น ๆ อีกไหมคะในการนำไปใช้จริง
มีแน่นอนครับ คือแค่ราคาเข้าถึงได้มันยังไม่พอ การนำยาฉีดที่ออกฤทธิ์นานหรือ LAIs อย่าง Lenacapavir ไปใช้เนี่ยมันมีความซับซ้อนกว่าการจ่ายยาเม็ดเยอะครับ
ซับซ้อนยังไงคะ
การฝึกอบรมเฉพาะทาง ต้องมีคลินิกหรือสถานพยาบาลที่พร้อมจะให้บริการฉีดยา แล้วก็ต้องมีระบบติดตามผู้ป่วยที่ดีมากๆด้วย เพื่อให้แน่ใจว่าเขากลับมารับยาตรงตามนัดทุก 6 เดือน
อ๋อ ค่ะ หมายความว่าถึงจะแก้ปัญหาเรื่องคนไข้ลืมกินยาทุกวัน แต่ก็อาจจะสร้างปัญหาใหม่ขึ้นมาแทน
ใช่ครับ มันเป็นเหมือนความย้อนแย้งนิด ๆ นะครับ แก้ปัญหาการกินยารายวัน แต่ก็สร้างความท้าทายใหม่เรื่องการมาคลินิกตามนัด ซึ่งถ้าหากว่าขาดยาไปนานเกินกำหนดเนี่ย ระดับยาในร่างกายมันจะค่อยๆ ลดลงช้าๆ
ค่ะ
ช่วงที่ระดับยาต่ำๆ แต่ยังไม่หมดไปเนี่ย เขาเรียกว่า pharmacokinetic tail หรือหางยา ซึ่งเป็นช่วงที่เสี่ยงต่อการเกิดเชื้อดื้อยาได้ง่ายมาก ถ้าเกิดติดเชื้อขึ้นมาในช่วงนั้น
น่ากังวลเหมือนกันนะคะ
ครับ เรื่องนี้ต้องอาศัยการปรับตัวของระบบสุขภาพครั้งใหญ่เลย โดยเฉพาะในประเทศกลุ่ม LMICs ซึ่งเราก็เห็นบทเรียนมาแล้วจากการนำยาฉีดตัวก่อนหน้าอย่าง Cabotegravir มาใช้ ที่มันก็ล่าช้ากว่าที่คาดหวังไว้พอสมควร ทาง WHO เองก็กำลังเร่งพัฒนาแนวทางปฏิบัติเรื่องนี้อยู่ครับ
ฟังดูแล้ว สรุปก็คือ Lenacapavir เนี่ยเป็นความสำเร็จ ทางวิทยาศาสตร์ที่แบบสุดยอดมากๆเลยนะคะ แต่ในขณะเดียวกันมันก็สะท้อนให้เห็นปัญหาใหญ่ ๆ ในระบบสุขภาพโลกเลย ทั้งเรื่องความเหลื่อมล้ำ ราคาแพง แล้วก็ความท้าทายในการเอาไปใช้จริง
ใช่เลยครับ มันเป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนมาก คำถามสำคัญที่เราคงต้องดูกันต่อไปก็คือว่า Lenacapavir เนี่ย สุดท้ายแล้วจะถูกจดจำในฐานะโอกาสสำคัญที่หลุดลอยไป เพราะอุปสรรคเชิงระบบและการค้า หรือว่ามันจะเป็นตัวกระตุ้นให้โลกต้องหันมาจริงจังกับการสร้างระบบที่มันยุติธรรมกว่านี้ ในการให้รางวัล และก็กระจายนวัตกรรมที่ช่วยชีวิตคนได้จริง
เป็นคำถามที่น่าคิดมากๆเลยค่ะ
ๆ ครับ อีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้แหละครับ ที่จะเป็นตัวบอกเรื่องราวทั้งหมดนี้